สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้ 10 มีนาคมค่ะ หน่วยจะส่งระยะใกล้ วันนี้พ่อจ๋าออกงานเองนะคะ หน่วยจะส่งระยะใกล้เตรียมออกงานกันค่ะ ตัวนี้รถแทรกเตอร์อิเซกิ NT540 นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินนะแล้วก็ผานไถNASAใหม่ค่ะ เตรียมจะส่งใกล้บ้านนะคะ ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรบ้านเรานี่เองค่ะ คุณพี่ขนิษฐาและครอบครัวนะคะ ไว้วางใจมาจองสินค้าเมื่อช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์รับสินค้าวันนี้เลยนะคะ พ่อจ๋าออกงานเองค่ะ วันนี้ไปกับลุงนันนะคะ ท่านใดที่มองหาอยู่สำหรับแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคันนี้ไปทางที่เมืองกำแพง เย็นวันนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ